สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะสำหรับความสุขนะคะ ความสุขของคนที่มีชีวิตโสดนะคะสำหรับคนโสดโดยเฉพาะเลยนะคะ คนที่กำลังโสดอยู่นะคะ ว่าช่วงนี้คุณมีความสุข คุณโฟกัสไปในเรื่องใดกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Page of Swords Three of Pentacles Queen of Swords The Empress Eight of Wands Eight of Pentacles Ten of Pentacles Four of Cups Nine of Swords The The Wheel นะคะ The Wheel of Fortune ค่ะสำหรับในช่วงตอนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก ราศีมีน มีความตั้งใจ มีความตั้งใจความภาคเพียรนะคะ ขยันเรียนรู้ อืม เรียนรู้งาน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามานะคะ เป็นความท้าทายในชีวิตช่วงหนึ่งนะคะ ในจังหวะในช่วงตอนเนี้ย เหมือนกับคุณกำลังพยายามศึกษา ตำราค้นคว้าสิ่งต่างๆ ในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณถนัดนะคะ คุณมุ่งมั่นที่จะ ศึกษาหารายละเอียดให้มันลึกซึ้งนะคะ ให้มันลึกซึ้งเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานที่ที่ทำที่เป็นอยู่ แล้วก็ในช่วงตอนเนี้ยมีความสุขนะ ถ้าคนที่ทำงานที่เหมือนกับออกแบบหรืองานที่แบบ งานสวยๆงามๆงานปาณีตคืองานต้องใช้ฝีมืออะรู้สึกว่าคุณต้องใช้ทักษะในช่วงตอนนี้อย่างเยอะอย่างมากเลยนะคะ ที่ผ่านมาเป็นคนมีความสุขนะ เป็นคนรักตัวเองเข้าใจโลกนะคะ ในสิ่งที่เป็นอยู่รักตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ มักที่จะสร้างความสุขให้คนอื่นอยู่บ่อยครั้ง คุณเป็นคนที่คิดบวกนะ ชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเมตตากรกฎพิจิกมีน เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนอ่อนไหวง่าย แล้วก็ชอบทำบุญ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คุณจะมีเพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี ในการมองโลกในแง่ดีเกินไปอาจารย์ก็อยากขอเตือนนะคะ ว่าให้ระวังตัวเองไว้บ้าง อาจจะเจอคนที่เขาไม่หวังดี เขาจะมาใช้ความใจดีของคุณนี่แหละนะคะ เป็นอาวุธ อืม ให้คุณระวังไว้ แต่ว่าถามว่าชาวธาตุน้ำรู้เท่าทันคนไหม ก็รู้นะ แต่บางครั้งก็แบบทำๆไปนะคะ ไม่อยากสนใจอะไรทั้งสิ้น แต่ถามว่ารู้ว่าฉลาดไหม ก็ ก็ฉลาดเหมือนกัน แต่มักจะแบบ ไม่อยากที่จะ มันมีบางอย่างแบบว่า รู้ทั้งรู้อยู่ แต่ก็ แต่ก็ยังช่วย เพราะ เพราะความสงสาร เพราะความสงสารมากกว่าประมาณนั้นนะคะ งานเข้ามาเยอะนะ ชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานสอง ส่วนมากคุณจะไปโดดเด่นในเรื่องของงานออนไลน์งานโซเชียลมากกว่านะคะ งานค่อนข้างเข้ามาเยอะทำให้คุณแบบ ต้องศึกษาแล้วนะคะ ว่าจะต้อง เพราะก่อนที่คุณจะทำงานอะไร คุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ คุณจะไปศึกษางานตรงนั้นดูก่อน ว่ามันเหมาะกับคุณไหม ว่าใช่ไหม มีขั้นตอนวิธีการทำยังไง อ่า สำหรับชาวธาตุน้ำ พอคุณได้ ได้ทฤษฎีแล้ว ทีนี้คุณก็ต้องลงมือปฏิบัตินะคะ งานเข้ามาเยอะ แต่คุณจะสามารถที่จะบริหารจัดการงานณตรงหน้าของคุณ งานหลักงานรองงานเสริมตัวนั้นให้มัน ให้มันเป็นระเบียบนะคะ ให้มันไปตามสเต็ปที่คุณได้วางไว้ ความคิดไอเดียช่วงนี้บรรเจิดนะ มีเยอะมากเลยนะคะ อยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คิดไว้ที่วางไว้นะคะ ดูว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนระบบระเบียบในชีวิตค่อนข้างดีมากเลย สำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้นะคะ ให้มันเป็นตามไปสเต็ป สเต็ปที่คุณวางไว้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขอะ ค่อยๆก้าวเดินไป แล้วก็เห็นผลสำเร็จของคุณที่คุณทำน่ะ มันค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ บางคนที่อยู่แบบโสดมานานนะคะ โสดจนไม่คิดจะมีใครเลย โสดแบบพ่อม่ายแม่ม่าย โสดแบบรักตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณไม่วอรี่ไม่สนใจที่จะมีความรักเลย ไม่คิดเลยนะคะ ไม่คิดเลย เพราะคุณมั่นใจตั้งหน้าตั้งตา ก็คืองานมันโดดเด่นมากในช่วงนี้ งานมันเข้ามาเยอะ คุณก็เลยหมกมุ่นแต่การทำงาน หาเงินหารายได้เข้าตัวเองซะมากกว่านะคะ ไม่ค่อยมีเวลาไปคิดถึงในเรื่องของความรักหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น ด้วยอายุด้วยวัยที่ ที่มันมากขึ้นด้วยแหละ ทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้อะไรได้เยอะ บางทีการอยู่ตัวคนเดียว การใช้ชีวิตแบบอิสระ คุณมีความสุขมากกว่า มากกว่าการมีคู่ มากกว่าการมีคนรักหรือมีแฟนมีอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะมันหมายถึงการที่คุณตัดสินใจแล้วคุณสามารถที่จะลงมือทำเลย ไม่ต้องไปรับฟังคำ ความคิดของของคนอื่น เพราะบางทีเขาอาจจะขัดใจคุณก็ได้ เขาอาจจะไม่โอเคตกลงกับคุณก็ได้ แต่นี่มันหมายถึงว่ามันเป็นตัวของคุณเองในช่วงตอนนี้ที่คุณสามารถที่จะ แสดงศักยภาพ ความสามารถของคุณออกมาได้ ได้เต็มที่เลย รักชอบอะไรก็ทำ ทำให้มันสุดๆนะคะ ทำให้มันสุดๆ แล้วผลลัพธ์มันก็จะออกมาตามที่คุณตั้งใจไว้แค่นั้นเองนะคะ ในสิ่งที่คุณรอเป้าหมายคุณตั้งไว้เลย แล้วคุณทำ ทำ ทำจนสุดกำลังที่คุณมีนะคะ ได้น้อย ได้น้อยได้มากไม่เป็นไร แต่ก็ได้แค่นั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์จริงๆสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงทนนี้ มันเป็นโอกาส มันเป็นจังหวะ เหมือนมันจังหวะขาขึ้นของคุณน่ะ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องได้เจอ ได้สร้าง ได้เรียนรู้ด้วย ด้วยตัวคุณเอง ได้ลงมือปฏิบัติ อ่า ลงสนามแข่งเองเลยนะคะ ไม่ต้องไปรอใคร ไม่ต้องมีตัวสำรอง หรือไม่ต้องมีใครนะคะ คุณลงด้วยตัวคุณเองเลย แล้วคุณจะรู้ว่างานจริงๆที่คุณทำน่ะ อืม มันมันอยู่ในระดับไหนนะคะ คุณทำได้ในระดับไหน การบริหารจัดการนะคะ อยู่ที่ตัวคุณเลยในช่วงตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างคือคุณมีครอบครัวที่ดีนะ ครอบครัวคนรักนะคะ ญาติพี่น้องสิ่งต่างๆ ก็สนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี มี background ที่ดีก็คือความรักจากครอบครัวนะคะ ญาติเพื่อนสนิทมิตรสหาย ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ตัวคุณยังรู้สึกอบอุ่นที่ยังมีผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อาจจะมีบางอารมณ์บางช่วงเหงาบ้างเศร้าบ้าง ก็ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวออกงานสังคมนะคะ บ้างนะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตมันยังมีอะไรอีกอีกมากมาย ไม่ต้องไปวิ่งหาในสิ่งที่ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ ในสิ่งที่มันไม่จำเป็น ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์ ปล่อยวางได้ ปล่อยนะคะ อยู่กับปัจจุบัน ทำตัวเองให้ให้มีคุณค่า รักตัวเองให้มากนะ ในช่วงตอนนี้ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีความสุขมากขึ้น คิดจะทำอะไรก็ทำ ลงมืออยาก อยากสร้างอะไรก็สร้างนะคะ The Wheel มันเป็นโชคชะตา ที่กำหนดให้ชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ได้ประสบพบเจอในช่วงตอนนี้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดี เป็นจังหวะที่ดีของชีวิต งานพุ่งชน เงินนะคะ งานพุ่งชนมีมากกว่า หนึ่ง สอง สาม อย่างขึ้นไป เพราะฉะนั้นคุณต้องแอคทีฟตัวเอง ต้องรีบกอบโกยในช่วงนี้นะคะ ให้ดีที่สุด ใช้ความสามารถ ไม่รู้ก็เรียนรู้นะคะ อืม ไม่รู้ตรงไหนก็เรียนรู้เพิ่มเติม ไม่มีอะไรยากเกินความคิดเกินความสามารถของคน ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะคะ ทุกคนมีเท่ากันหมด แต่ว่ามันอยู่ที่ความพยายาม ความภาคเพียร ที่สำคัญคือความอดทนนะคะ อดทนต่อสิ่งต่างๆ แล้วมันจะผ่านมาได้ คุณอดทนได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคปัญหา มันก็เรื่องเล็กๆ อะไรไม่เข้าใจก็เรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะได้เปิดโลกทัศน์ เปิดความรู้ เปิดสมอง เปิดมุมมอง ทำให้คุณมี มีทักษะ มีไอเดีย ในการวางแผนที่จะทำหลายๆอย่าง มัน มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรียนรู้จากคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะ เรียนรู้เขา ก๊อปปี้เขามา เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ ได้ก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่คุณเลือกแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหม Nine of Pentacles The High Priestess King of Wands งานเด่นเงินก็มาเก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญมันคือความมั่นคง การเติบโตที่ดีนะคะ ความมั่นคงในชีวิต อืม เป็นการลงทุนก็ได้นะคะ เป็นเงินที่ได้จากงานหลักงานรองงานเสริมสิ่งที่คุณทำด้วยความสามารถของคุณ มีความสุขค่ะ มีความสุขสามารถไปเที่ยวได้นะคะ ช้อปปิ้งได้ อยากซื้ออะไรซื้อนะคะ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น แต่ชาวธาตุดินแล้วคุณจะเข้าใจในการใช้ชีวิตค่อนข้างระเบียบ มีระบบ ทำให้ตัวคุณรู้ว่าจะต้องจัดการวางแผนชีวิตยังไงเป็นอย่างดี อีกอย่างเริ่มต้นที่มั่นคงด้วย ชัดเจนจริงๆนะคะ เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอุปสรรคปัญหา แต่เข้าใจเรียนรู้ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปแล้วคุณจะได้ ในเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จที่งดงามยังรอคุณอยู่นะ ยังรอคุณอยู่นะคะ ความสำเร็จที่งดงามค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ